เรามีทีมเซตหรือเรียกว่า core team คอยเข้าแก้ปัญหาหากเจอวิกฤต สำหรับแบรนด์ Nigiwai เรานะครับเชฟหายพนักงานขาดไม่มีคนทำงานเราดูแลให้ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับแน่นอนคือเรามีศูนย์ training ของเราเองเรามีทีมเซตหรือเรียกว่า core team คอยเข้าแก้ปัญหาหากเจอวิกฤตแต่คุณเชื่อไหมครับหลายๆครั้งการที่เชฟหายหรือพนักงานออกเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีก็ได้เราเคยมีเคสบางสาขานะครับที่คนออกกันทั้งร้านเลยเราใช้เวลาเพียงแค่2วันนะครับร้านกลับมาเปิดใหม่ได้เลยเพราะอะไรเราส่งคนบินไปเลยครับทั้งเซตนะครับบินไปเพื่อทำงานสาขานั้นทำให้สาขานั้นเนี่ยกลับมา run ได้ตามปกติแต่แน่นอนการที่สาขานั้นเนี่ยปิดตัวลงเนี่ยมันทำให้ culture หรือวัฒนธรรมองค์กรซึ่งแบรนด์เราเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเนี่ยมันหายไป เพราะฉะนั้นคนที่ส่งไปเนี่ยก็ต้องเป็นคนระดับหัวซึ่งสามารถถ่ายทอดวัฒนธรรมองค์กรให้กับพนักงานใหม่เข้ามาได้ทำให้เขารักร้านทำให้เขาลีนหรือใช้วัตถุดิบต่างๆอย่างประหยัดที่สุดสิ่งพวกนี้ต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เราต้อง train คนก่อนเข้าร้านอยู่แล้วนะครับยังไงก็มีข้อสงสัยคำถามยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับยังไงเราพร้อมดูแลคุณอยู่แล้วขอบคุณครับ